สวัสดีครับ เช้าวันแข่งเอ้ย ไม่ใช่เช้าวันแข่งพูดผิด หลังจากที่ไม่ได้ถ่ายเลยนะครับ วันนี้ก็เข้าสู่วันที่ สมองเอ๋อเลยเพิ่งตื่น วันที่อะไรแล้ววะ วันนี้วันที่ 17 แล้วนะครับ ก่อนแข่งขันนะครับ กัวลาลัมเปอร์นะครับ ประเทศมาเลเซียเนาะโอเค เดี๋ยววันนี้ก็จะเดินทางแล้วล่ะครับ เดี๋ยวต้องทานข้าวนะครับ ก่อนที่จะไปถึงสนามบินแล้วก็สนามบินทานอีกมื้อหนึ่งนะครับ แล้วก็ไปถึงโรงแรมก็ทานอีกมื้อหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าผมจะทำอะไรบ้าง เรียกว่ากลับมาอัปเดตช้านิดนึง เพราะว่ามันเหมือนมันเหนื่อยแล้วมันไม่ได้อยากจะทำอะไรอะเท่าไหร่ นะครับ โอเค เดี๋ยวเรารายละเอียดเราค่อยมาแชร์กันนะกันเรื่องหุ่นเรื่องหุ่นอะไรเงี้ย เรามีเวลาว่างเยอะนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาโม้กัน โอเค ไปก่อน โอ้ทำไมมันเยอะอย่างนั้นน่ะ ถึงสนามบินแล้วนะครับ เข้าทางไหนครับ แล้วตอนนี้นะครับเราก็ถึงที่สนามบินมาเลเซียเรียบร้อยแล้วนะครับในเอากระเป๋าเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทานอาหารนะครับ แล้วก็เข้าที่พักนะครับ แล้วก็เดี๋ยววันนี้ไม่ฝึกครับ ไม่ทำอะไรเลย ตอนเย็นอาจจะเดินชิลนิดนึงนะครับ โอเค ไปก่อน กินข้าวนะครับ
Engkau menjadi dari orang-orang yang ragu-ragu. Surah Ali Imran ayat 60.
Sekian tazkirah daripada Pusat Pungutan Zakat Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur.
Nak tahu perkembangan terkini Suria di Facebook?
ถึงที่พักแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้เข้าห้องครับนี่ ที่พักเขาดูดีนะครับ ดูดี แต่ว่ามันก็ไม่รู้ข้างในเป็นไง เดี๋ยวค่อยถ่ายให้ดู ทานไปแล้ว3มื้อเหลืออีก2มื้อ พรุ่งนี้ชั่งน้ำหนัก เย้ นี่คือห้องของฮอนนะครับ มีไมโครเวฟครับ มีเครื่องร้อนมีตู้เย็นครับ มีอ่างครับ มีโต๊ะกินข้าวครับ เหงาตายแน่เลยมึง ห้องดีมาก สรุปจองผิดต้องจ่ายเพิ่มอีก 8,000 เรียบร้อย game over ใช้ได้นะ ไม่แย่เลย ไม่แย่ คือดีเลย ยังมีอ่างด้วย ไอฮอนไม่เหงาตายแน่ไอ้เหี้ยห้องโคตรใหญ่ เนี่ย
ระเบียงมันเลอะเลยมี
เหี้ยโคตรใหญ่ คุ้มค่ามาก คุ้มค่าเหอะ โอ้ ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะครับ ห้องพักเราเป็นยังไงบ้างครับ จากที่ insert วิดีโอไปเมื่อกี้ โห ห้องมัน ใหญ่จริงๆนะครับ ไม่รู้เป็นเพราะอะไร ต้องมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่ทำให้เขาต้องเปลี่ยนให้เรานะครับ ก็ถึงที่พักครับ ตอนนี้เวลาไทยอยู่ที่บ่าย 3:43 นาที ถ้าเป็นที่นี่ก็คงจะเกือบเกือบ5 โมงแล้ว มันต่างกัน1 ชั่วโมง เดี๋ยวผมก็จะกินข้าวอีกหนึ่งมื้อครับ แล้วก็ อาจจะไปเดินเล่นข้างนอก หรืออาจจะไม่ เพราะว่าในห้องนี้มันก็ดูชิลดี ก็อาจจะอยู่ในห้องนี้แหละ ไม่ ได้อยากออกไปไหนอยากพักผ่อนนะครับ แล้วพรุ่งนี้รายงานตัวนะครับ เขาเรียกว่าอะไรนะ ถ้าเป็น classic bodybuild ที่มีน้ำหนักเนี่ย ก็จะต้องไป weigh in ในตอนเวลาเที่ยงตรง ขึ้นไปนะครับ ของผมรู้สึกว่าจะอาจจะบ่าย 2มั้งโดยประมาณ หรือว่าอาจจะต่อเขานั่นแหละครับ ก็มีเพียงเท่านี้ครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปทานข้าว คือข้างนอกกว้างมากนะ มีโต๊ะกินข้าวข้างนอกด้วย มีไมโครเวฟ มีอ่างล้างจาน มีทุกอย่าง คือแม่ง perfect มาก สามารถอยู่ได้โห อยู่ได้หลายคนเลยอะ่ะ ไม่จำเป็นต้องแบบว่ามาแบบ1คน2คน3คนนะ4คนอยู่ได้ พอนอนโซฟานอนเตียงอะไรอย่างเงี้ยได้ แบบโหเหลือๆ คุ้มค่ามาก การมาครั้งนี้ พรุ่งนี้ก็เต็มที่ครับ เอ้ย ไม่ใช่สิ วันเสาร์รายงานตัว วันอาทิตย์แข่งนะครับ โอเค บ๊ายบาย เดินเที่ยวครับ cardio ครับ เดินไปครับ เดินให้เมื่อยขาเล่นครับ นักกล้าม1คนครับ2คนครับ คนนี้ไม่ใช่นักกล้ามครับ เราจะไปเซเว่นครับ เราไปดูบ้านเมืองว่าเพื่อนเขาอยู่เป็นไงครับ ไปข้ามตรงไฟแดงนู่นเลย ก็เช้านะครับ เช้านี้ก็ จริงๆตื่นตั้งแต่ ตื่นเป็นระยะมากกว่าตื่นมาฉี่นะครับ เพราะว่ากินหน่อไม้ฝรั่งไปมันก็ปวดฉี่ แล้วก็ มื้อ เช้านะครับ วันนี้เริ่ม6 โมงนะครับ ส่วนดื่มชาร้อนเนี่ยไปตอนตี 5นะครับ แล้วก็ ซ้อม posing ขณะนี้เวลา8โมงแล้ว เดี๋ยว9โมงก็จะไปทานอีกมื้อหนึ่งนะครับ เป็นมื้อที่ 2 ก่อนที่จะไป ลงทะเบียน ชั่งน้ำหนักของนักกีฬา ในรุ่นต่างๆเนี่ยเขาก็จะเรียกตั้งแต่เที่ยงนะครับของผมบ่าย 2แต่คิดว่าจะไปก่อนครับ เรามีรายละเอียดที่เจอปัญหาในงานนี้ บ้างสำหรับตัวผมนะ มีโดน เดี๋ยวค่อยคุยแล้วกันนะครับไม่ได้โดนอะไรหรอกแต่ว่าหมายถึงว่ามีเรื่องของลำไส้อะคือแม่ง ตายน้ำตื้นได้ง่ายมากโอเคเดี๋ยวมาเล่ากัน ไปก่อนครับ เกี่ยวหมดเลยที่แถวยาวขนาดนี้
Number 171.
อุ้ย คนเท่ โบร สู้ๆ โอ้ย เหี้ย รองเท้าหลุด เอาละครับ มาลุ้นกันครับ สูงเท่าไหร่ หลังจากที่เราทาสีเสร็จนะครับ ก็มาทานข้าวนะครับ ตอนนี้คือวิถีนักกล้ามนะครับ โหลดอาหารนะครับ นี่เขาทานกันแบบนี้นะครับ สูตรใครสูตรมันแล้วกัน ไม่พาดพิงของใคร <laughs> นะครับ คนนี้ทานข้าวกับกุนเชียงคลีน แล้วก็มี ลูกเกดนะครับ ส่วนของผมก็อาหารว่างไปแล้วเรียบร้อย ผมกินเป็นเนื้อครับ แล้วก็ข้าว แล้วก็ลูกเกด แล้วก็เกลือครับ นี่ของข้าวของเขา วันนี้เขาต้องทาน 2 โล โอเคครับ ปล่อยให้เขาทานข้าวดีกว่า เราอยู่กันอย่างดีนะครับ มีไมโครเวฟ มีที่ทำครัว ถือว่าดีมากๆครับ เชด พิซซ่ากันนะครับ หมดนี่เลยครับ ใช่ เราต้องคนเดียว พุงแตกนะครับ สองคน โอเค ไปกันเถอะ โหลด อาหารพิซซ่า เฮียมาก เอ้ย นี่ดูน่ากินนะ เอาลุย ฮอน Let's go. ตอนนอนเราก็ต้องเป็นชาวขั้วโลกเหนือนะครับ มันต้องนอนแบบนี้ แล้วก็คลุมนะครับทั่วร่าง ไม่งั้นสีเขาจะเลอะเตียง แล้วคุณก็จะโดนปรับนะครับ นอนก่อนนะครับ ฝันดีครับ ไปแล้วครับ เอาละครับปั๊มครับนักกีฬาปั๊มครับ
แม่งเตะ
<laughs> กีฬาโบกรถเมล์
รู้สึกเหมือนกรดไหลย้อนจะขึ้น
เออที่หมายกูว่ากินกาวิคอนดีกว่าไม่ต้องกินหรอกเรือเขาอะ ตอนนี้นะครับก็ เรียกรุ่น Men's Bodybuilding แล้วนะครับ เป็น คลาสเบาสุดนะครับ ก็ผมก็ทาสีเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมก็จะขึ้นในเวลา ประมาณ 11 โมงนิดๆนะครับ น่าจะ 11 โมงครึ่งหรือเที่ยงนะครับ เพราะตอนนี้มันกี่โมงก็ไม่รู้เพิ่งเริ่มนะครับเขาเหมือนทาสีช้า โอเค เดี๋ยวเราไปดูว่ามันเป็นยังไงกัน
Okay, yeah, I think competitor 131.
Thailand, Ananthaweep. Thank you, number 99. And now let's proceed with contestant number 100 from China, Dong Ding Xian.
ก็ตอนนี้นะครับแข่งไปแล้วหนึ่งรอบนะครับ แต่ว่าผลที่ออกมาเนี่ยก็คือไม่ได้เข้ารอบเลยนะครับ ก็พยายามเต็มที่แล้วครับ เดี๋ยวยังมีอีกหนึ่งรอบครับ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันครับว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกัน สู้เต็มที่ ข่าว ตอนนี้2 ทุ่มแล้วครับ ยังไม่ได้แข่งเลยครับ นอนรอต่อไปครับ นอนกลิ้งกับพื้นครับ เพื่อนเขาก็นอนกันหมด เราก็รอกันต่อไป ไม่ได้แข่งสักที
Ananda Whip.
Давай, давай, давай.
42, 105, 100, 99, 100. He's already there? Okay, gentlemen, take a step to your right. 268. 268. Gentlemen, face the back. Relax, relax. Face forward. Face forward. I'm gonna give a warning. 270 and 256, don't move forward. If you move forward, I'm gonna put you in the back. Spread out, spread out. 342, 267, switch places. The other side. 270, back. Face the curtains. Face forward.
270, 256, switch places. 256, 342, switch places. Back in line. Spread out. And face the back. And face forward. Okay, gentlemen, take a step to the, you may exit the stage. Thank you. 254. Actually, 264.
ยามค่ำคืนครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 4-5 ทุ่มแล้วแม่งสั่ง Grab ไปแม่งไอ้เหี้ยอุ้ยพูดไม่ดี มันไม่รับออเดอร์หรืออะไรไม่รู้ช่างมันอะเลยต้องออกมาซื้อ แล้วก็รอเป็นชั่วโมง ก็ต้องกินข้าวเปล่า ไม่ไหวแล้วหิวเซ็งว่ะ เอาละครับ เอาให้หมดนี่
กลายเป็นสองชิ้นแล้ว
เอาให้หมดนี่ เอาครับ โอ้โห อร่อยตาแทบปิด
ปิดละ
พร้อมหลับไอ้สัส
เหี้ยแม่งโคตรหวานเลยพี่
สุดท้ายครับ ปิดฉากครับ หมับ อาจจะเดินไปด้วยหลับไปด้วย เมื่อกี้ KFC ชุดใหญ่มาแล้ว ของจริงครับ
ก็เช้านี้นะครับ หลังจากที่เมื่อคืนได้ไปกินขนมได้ไปชิลเดินเล่นเสร็จนะครับ ก็มีภาพบรรยากาศมาฝากนิดนึงครับ ก็เป็นบรรยากาศค่ำคืนในกรุงกัวลาลัมเปอร์นะครับ กรุงกัวลาลัมเปอร์พูดถูกไหมเออน่าจะใช่ โอเคครับ แล้วก็หลังจากที่เรากลับมานะครับ เราก็ได้อิ่มมากนะครับ อิ่มพุงแตกอาบน้ำนอน แล้วนี่ก็เป็นเช้าวันที่เราต้องกลับแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะนั่งแท็กซี่ เอ้ย นั่ง Grab Grab ที่นี่เขามี Grab นะครับ นั่ง Grab นะครับ จากที่นี่กลับไปสนามบิน แล้วก็นั่งเครื่องบินกลับประเทศไทยของเรานะครับ โอ้ สนุกมากครับ งานนี้เป็นเวทีที่เติมไฟให้กับผมเลยนะครับ อ๋อ ผมไม่ได้พูดสรุปในคลิปนี้เนาะ ก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับ ว่าสิ่งที่จะได้ทำลงไปเนี่ย จริงๆมันอยู่ใน plan แต่ว่าเสียดายตรงที่แบบ ไม่มีอะไรน่าเสียดาย จริงๆพูดผิดดีกว่า เสียดายตรงที่ที่เสียดายอ่ะคือเรื่องของการกินมากกว่าที่ตัวผมเองเนี่ยด้วยความที่เรากินมาเยอะแล้วสองปีอ้วนมาเยอะแล้ว ก็เลยรู้สึกว่าไม่ค่อยอยากจะกินอะไรนะครับ ก็เลยกลัวการกินไปซะนะครับ เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราก็ทานน้อยเกินไป จนสารอาหารที่เราเรียกว่า one load เนี่ยมันไม่ได้เข้ามากเพียงพอนะครับ มันก็เลยทำให้ดูไม่เต็มที่ก็เลยตรงเนี้ยเสียดาย เพราะอยากจะทำให้มันเต็มที่ เพราะว่าเวทีเนี้ยผมถือว่าเป็นการทดลองร่างกายทดสอบร่างกายตัวเองอยู่แล้ว แต่ว่าจะเป็นยังไงเนี่ยมันก็ดีทั้งหมดอยู่แล้ว เพราะว่าเราได้เรียนรู้นะครับ มันคือการเรียนรู้ร่างกายตัวเอง มันคือการปรับนะครับว่าในเวทีต่อๆไปเนี่ยจะทำยังไงให้มันดีขึ้นนะครับ ตัวผมเองจะมองแบบนี้นะครับ มองวิเคราะห์ตลอดว่าเราแพ้ตรงไหนเราเสียเปรียบตรงไหน แล้วมันมีอะไรที่สนุกตรงนึง ตรงหนึ่งตรงหนึ่งตรงหนึ่ง <laughs> ตรงหนึ่งคือมันมีแข่ง2รอบเช้าเย็นใช่ไหม รอบแรกอะผมคิดในใจแล้วนิสัยเสียของผมเนี่ยถ้าผมไม่หุ่นดีอะผมจะไม่ฝึกโพส ผมรู้สึกว่าผมอาย จะไม่ซ้อมเลยจนกว่าผมจะหุ่นดีจริงๆนะครับ แล้วกว่าผมจะลีนจริงๆ แล้วอยู่ในตัวเองระดับที่ตัวเองพอใจเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะเวลามันใกล้จะหมดแล้วนะครับ พอเวลามันหมดมันเหลือน้อยนะครับ มันก็เลยมีเวลาฝึกค่อนข้างน้อยนะก็มาฝึกวันหน้างานนั่นแหละครับ ปรากฏว่าในเรียกว่าในงานแรกในช่วงเช้า original ช่วงเช้าเนี่ยไม่ถูกเรียกเปรียบเทียบเลยนะครับ เพราะเราจะรู้อยู่แล้วนะว่าการที่ถูกเรียกเปรียบเทียบในสมาพันธ์เนี่ยคือการที่คุณได้มีโอกาสคะแนนสูง คุณจะถูกมาเรียกมาเปรียบเทียบกันก่อนนะครับ ก็เลยโอเค กลับมาบ่าย pose ใหม่นะครับ ปรับท่า posing ตัวเองใหม่ เออเว้ย แม่งรอบ pro ถูกเรียกนะครับ เกือบจะไม่ถูกเรียก แต่ก็รู้สึกดีมาก เพราะว่าไอการที่ถูกเปรียบเทียบเนี่ย มันเหมือนกับทุกคนจะรู้อยู่แล้วว่ามันแบบคะแนนคุณดีอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยแบบรู้สึก happy กับตัวเองว่าเออสิ่งที่เราได้แก้ตั้งแต่ในช่วงเช้ามาช่วงบ่ายเนี่ย เออมันเป็นผลนะ คะแนนมันขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีมากๆ คือผมแม่งประทับใจตรงนี้มากแล้วรู้สึกโคตรมันนะครับ แล้วมันมีแรงใจที่ มันมีไฟเติมเต็มอยู่แล้วว่า แม่งมันอยู่ใน plan แล้วสิ่งที่เราแก้ไขมันดีขึ้น แม่งก็อยากทำต่อ มันสนุกไง เดี๋ยวงานหน้านะครับ เส้นเลือดจะขึ้นอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ เอาให้แห้งอย่างนั้นเลย โอเค เดี๋ยวผมกลับก่อนนะครับ อาจจะมีภาพนิดนึงให้ทุกคนดู บ๊ายบาย แล้วเจอกันครับ กลับบ้านกันดีกว่าพวกเรา กลับแล้วครับ เดินกว้างมากครับท่านผู้ชม กลับแล้ว